สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มกับผมจะมาพูดนำเสนอกิจกรรมท้ายบทที่สี่นะครับ ข้อมูลจากลิงก์ต่อไปนี้นะครับ เป็นข้อมูลการใช้สมาร์ทโฟนที่สุ่มจากนักเรียนทั่วประเทศ ให้พิจารณาว่านักเรียนสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการตอบคำถามในเรื่องใด หรือสามารถใช้แก้ปัญหาในเรื่องใด พร้อมนำเสนอผลลัพธ์ที่ได้ให้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
โดยจะแบ่งเป็น ห้า หัวข้อนะครับ หนึ่ง ใช้ตอบคำถามในเรื่องเยาวชนไทยชอบเล่นแอปพลิเคชันอะไร สอง ใช้ตอบคำถามในเรื่องระหว่างเพศชายกับเพศหญิงในประเทศไทย เฉลี่ยแล้วใช้เวลาโทรศัพท์วันละกันกี่ชั่วโมง สาม ใช้ตอบคำถามในเรื่องนักเรียนในแต่ละภาคชอบใช้สมาร์ทโฟนทำอะไรมากที่สุด สี่ ใช้ตอบคำถามในเรื่องนักเรียนในชั้นมัธยมใดมีการใช้โทรศัพท์มากที่สุด ห้า ใช้ในการแก้ปัญหา สามารถนำข้อมูลไปศึกษาต่อ และนำไปปรับปรุงแก้ไขนักเรียนในแต่ละชั้นที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้โทรศัพท์ครับ
อันต่อไป
ยอดขายอุปกรณ์ไอทีเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หนึ่ง แป้นพิมพ์ราคา สองร้อย บาท จำนวน สิบ ชิ้น รวม สองพัน บาท สอง จอภาพราคา ห้าพัน บาท จำนวน ห้า ชิ้น ราคารวมได้ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ชิ้นที่สาม เมาส์มีสายราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จำนวน สิบ รวมได้ หนึ่งพันสองร้อย บาท สี่ เครื่องพิมพ์ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จำนวน สี่ รวมได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ บาท ห้า หมึกพิมพ์ ราคา สามร้อยหกสิบ บาท ห้าสิบ ชิ้น รวม หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หก Internal Hard Disk ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จำนวน สาม รวมได้ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เจ็ด แฟลชไดรฟ์ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท จำนวน สี่ รวมได้ หนึ่งพัน บาท แปด เมาส์ไร้สาย ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จำนวน ยี่สิบ รวมได้ สามพัน อันนี้นะครับคือกราฟวงกลมนะครับ อันนี้คือกราฟแท่งนะครับ อันนี้คือกราฟเส้นนะครับ
อันต่อไป
ยอดขายผลไม้เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รายการที่หนึ่ง แตงโม ราคา ยี่สิบบาท จำนวน ยี่สิบ ราคารวม สี่ร้อยบาท รายการที่สอง แก้วมังกร ราคา สี่สิบบาท จำนวน สามสิบ ราคารวม หนึ่งพันสองร้อยบาท รายการที่สาม ลำไย ราคา หกสิบบาท จำนวน สี่สิบ ราคารวม สองพันสี่ร้อยบาท รายการที่สี่ ส้ม ราคา สามสิบห้า บาท จำนวน หนึ่งร้อย ราคารวม สามพันห้าร้อยบาท รายการที่ห้า พุทรา ราคา ห้าสิบบาท จำนวน ห้าสิบ ราคารวม สองพันห้าร้อยบาท รายการที่หก มะขามป้อม ราคา สามสิบบาท จำนวน สิบสอง รวม สามร้อยหกสิบบาท รายการที่เจ็ด มะม่วง ราคา ยี่สิบห้า บาท จำนวน สี่สิบ ราคารวม หนึ่งพัน บาท รายการที่แปด องุ่น ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท จำนวน หกสิบ ราคารวม เจ็ดพันสองร้อยบาท อันนี้เป็นแผนภูมิวงกลมนะครับ อันนี้เป็นกราฟแท่งครับ อันนี้เป็นกราฟเส้นครับ
อ่ะต่อไป
งานกิจกรรมที่สี่นะครับ นำเสนออาจารย์รุจรินทร์อยู่นอกนะครับผม แล้วก็จัดทำโดยเด็กชายกันตยศประพันธ์วงศ์เลขที่หนึ่งนะครับ นายโชคชัยรัตนพันธ์เลขที่ห้านะครับ นายดารกรแสงทองเลขที่เจ็ดนะครับ เด็กชายวรวิทย์เจริญวิวัฒนภักดีเลขที่สิบสามนะครับ เด็กชายอาริฟีนนวลศรีเลขที่สิบแปดนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ